สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผม Honda Civic ตาโตนะครับผม คันนี้ราคามอเตอร์ไซค์นะครับ กันแดดกันฝนได้สบายนะครับผม เครื่องดีเลยนะครับ เครื่องดีนิ่งๆเลยนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ช่วงล่างแน่นขับนิ่มนะครับคันนี้ ช่วงล่างดีเลยนะครับ ล้อยางใช้ได้ยาวๆนะครับผม ราคามอเตอร์ไซค์ครับผม 35,000 บาทครับ 35,000 บาท เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษี 67 นะครับผม ภาษี 67 นะครับเพิ่งขาดไปนะครับผม เครื่องนิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เดินทางไกลได้ปกตินะครับ สีโดยรวมนะครับ คันนี้นะครับ สีไม่สวยนะครับผม สีไม่สวยนะครับ 35,000 บาทนะครับ สีไม่สวยนะครับ แต่ขี่ได้สบายนะครับ กันแดดกันฝนได้เลยสบายนะครับ เดินทางไกลครับข้ามจังหวัดได้เลยนะครับผม สีตามอายุนะครับ สีไม่สวยนะครับ 35,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ แต่ขับดีมากนะครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดีนะครับผมแต่สีไม่สวยอย่างเดียวนะครับ เครื่องนิ่งๆ สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม 35,000 บาทต่อรองได้นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขับส่งได้ทั่วประเทศครับผม ขอบคุณครับ